สวัสดีครับที่ธนภัทรเจริญฟาร์มบริการตำบลหนองแวงสุภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ มื้อนี้ก็เป็นเย็นวันพฤหัส ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหลังหวยออกนะครับตอนนี้ก็จะหกโมงเย็นแล้วหลังเลิกงานนะครับ เลขออกไปแล้วนะครับ ก็ยินดีกับคนที่ถูกหวยด้วยนะครับอันนี้ก็แปลงงาของเขานะครับ <laughs> คือเขานะครับสิบหกโมงแรงละ สองไร่ กรมพัฒนาการนี่หมูตัดไปแล้วกระโปรงโอ้ตกหลุม โอ้ ตัดไปแล้วก็เริ่มโป่งแล้ว เริ่มยาวแล้วนะครับ ตัดไปวันที่หนึ่ง มกราคมเพราะว่าตัดปลูกหนึ่งมกราคมเนี่ย เดือนหนึ่งพอดีนะครับไปบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ วันที่อันนี้หนึ่งหนึ่งกุมภาตัดไปหนึ่งมกรานี้หนึ่งกุมภานะครับเนี่ย มื้อนี้วันพฤหัสมื้ออื่นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็สิตัดปลูกนะครับเนี่ย นี่นะครับเนี่ยแต่ว่าหมองนี้นี่โอ้พอดีครับเด้ครับนี่หมองนี้ แต่ว่าลงบ่ได้นะครับเพราะว่าอึนน้ำนะครับ อึนน้ำ เบิ่งรูปลักษณ์แล้วอึนน้ำนะครับนี่นะครับสองไร่นะครับท่อนพันธุ์นะครับ นี่ปลูกวันที่หนึ่งมกราคมนะครับ นี่ พาอย่างต่อไปเบิ่ง สำรวจแปลงหญ้ายังมาแรงนะครับ กะนี่นะครับยามเช้ายามแลงก็มาเลาะแต่แปลงหญ้านะครับเพราะว่ามันติดบ้านนะครับ ติดบ้านถือว่าอยู่หัวเฮียนเลยก็ได้นะครับขี่รถมาคราวเดียวเนาะ แปลงหญ้าในของเฮานะครับนี่ สิได้ตัดอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เทใจให้หญ้าในเบิดแล้วนะครับเนี่ย ขยายให้หญ้าในเลยนะครับ หญ้าอื่น บายบายแล้วนะครับ ยกมือขึ้นบายบายแล้วนะครับ เอาละจ้า นี่หญ้าในของเรา มาตรงมาเต้งกะอ้าวเป็นปกติ นี่แปลงนี้หนึ่งไร่ กับอีกประมาณ ครึ่งงานนะครับเบิ่งจากขาดคะเนด้วยสายตา เดี๋ยวมื้ออื่น น้ำแรงก็จะสูบน้ำลงนะครับนาอ่าสูบขึ้นหนึ่งน่าสิเต็มนะครับแล้วก็วันเสาร์ยามมื้อเช้าก็สิเอารถไถมาปรับนะครับ ปรับในระดับที่เนียนกริบนะครับ แล้วก็ปลูก นะครับ ปลูกด้วยการตัดแล้วก็ม้วนเพื่อปลูกนี่ ของเฮานะครับเป็นยังไงบ้าง ปลูกไปวันที่หนึ่ง นี่นะครับ เกิดดีนะครับขนาดหนาว ปลูกแบบ บ่ได้พิถีพิถันเลยนะครับมาตรงมาเตงเพราะว่า ก็อย่างผมเคยบอกอะครับมันคือวัชพืชเนาะหญ้าก็คือวัชพืชเนาะ ขนาดบ่ปลูกก็งามเนาะ ขนาดบ่หูดบ่สูบน้ำบ่ใส่ปุ๋ยก็งามเนาะ ถ้าแม่นฮอด สูบน้ำใส่ปุ๋ยแล้วบ่งามก็ อ่าพอสมควรที่สิเป็น อ่า พอสมควรที่สิปลูกเลี้ยงงัวเฮานะครับ ผมก็เลยบ่ซีเรียสในการปลูกนะครับเกิดน้อยเกิดหลายบ่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่าพื้นที่ว่างเปล่าเดี๋ยวมันหญ้าธรรมชาติมันก็เกิดเองนะครับอ่าถ้าหญ้าธรรมชาติไม่เกิด เดี๋ยวหญ้าไนมันก็คุมพื้นที่นะครับเป็นหยังที่เป็นว่าหยังหญ้าในเดี๋ยวมันก็คุมพื้นที่นะครับเพราะว่าหญ้าในเนี่ยมันประเด็นสำคัญก็คือมันขยายมันขยายพันธุ์ด้วยการแตกหน่อออกมาจาก ใต้ดินนะครับแทงหน่อขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือจังคาเฮาเนี่ยครับคิดสภาพคาออกมาเลยนะครับก็ยังกล้วยจังซี่นะครับอ่าก็ยังกล้วยเอาง่ายๆเลย แทงหน่อออกมาเรื่อยๆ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 นะครับมันก็เลยจะคุมดินไปเรื่อยๆนะครับ มันจะแตกต่างกับพวกหญ้า อ่าพวกมันมาเล กับพวกหญ้าแพงโกล่านะครับเออเอาในยกตัวอย่างแพงโกล่าเลยดีกว่านะแพงโกล่านี่จะเป็นแบบเลื้อยก่อนนะครับเลื้อยออกไปแล้วก็หยั่งรากตามข้อตามข้ออย่างนี้ครับ ข้อจำกัดคือถ้าแพงโกล่ามันมีหญ้าประจำเลยว่าเขาปลูกมันว่างแล้วนะครับมันว่างแล้วมันเป็นเขาเอิ้นอิหยังล่ะมันว่างแล้วมันเป็น มีหญ้าอื่นคุ้มหน้าดินไว้นะครับถึงมันเลื้อยไปมันก็ยังหากบ่ได้นะครับอ่า มันเลื้อยไปอยู่แต่มันหยั่งรากไม่ได้มันก็บ่ลงนะครับอ่ามันก็บ่ลงอ่าแต่ว่าแม่นหญ้าในเนี่ยครับตามที่ผมสังเกตอันนี้หญ้าในผมก็เพิ่งปลูกอ่า เอ่อเดือนกรกฎาคมเนาะครับจำบ่ผิดเนาะกรกฎาคมปีที่แล้วเนาะอันนี้ กุมภาพันธ์เดือน ปีนี้นะครับสิครบรอบอีกแล้วนะครับ สังเกตจากการ แตกก็คือมันสิแตกออกจากเงาเนาะคอยขยายออกห่างไปทีละน้อยจังซี่นะครับ จากเหรียญบาทก็ตีวงออกไปเป็นเหรียญห้าจากเหรียญห้าก็จะเป็นเหรียญสิบจากเหรียญสิบก็จะเป็นแบงค์สิบแบงค์ยี่สิบขยายไปเรื่อยๆจังซี่นะครับซึ่งวัชพืชที่อยู่ใกล้ๆมันก็บ่สนใจนะครับมันก็แทงหาก อ่าแทงหนอขึ้นสวนออกมาเลยเนาะครับแต่ว่าคันเป็นหญ้าพวกที่มันเลื้อยคันมีวัชพืชอย่างอื่นที่เขาเตรียมแปลงบ่ดีปานใดเนี่ย มันสิคุอ่ามันสิ อ่าเท้าเคลียไปแล้วมันสิปกคลุมบ่ได้นะครับ เดี๋ยวนี้เนาะครับผมเพิ่งตัดตอแรกนะครับนี่มันก็เลยแบบว่าเอ้ย เว้านี่มันแมนบ่แมนนะครับแมน แมนอีหลีแมนคักๆเลยนะครับ อ่าแมนอีหลีนี่ ย่างมาชมแปลงข้างล่างพร้อมแล้วครับนี่ นี่นะครับ ว่าสิตัดวันเสาร์นี่นะครับลงมาเบิ่งก่อนนะครับว่า หม่องนี้ลดลงบ่ได้หรอกครับจืดขึ้นนะครับเนี่ย ไปยังหม่องนี้คือบ่บ่เกิดติ บ่เกิดเพราะว่าตอนแรกมันอาจสิบ่เนี่ยมันบ่มีเนาะครับตอนที่เขาปลูกตอนแรกมันบ่มีท่อนพันธุ์เพราะว่าหม่องนี้มันแก่นนะครับดินมันแก่นแต่มันปลูกบ่ได้เนาะ แต่ว่าตรงไหนที่มันมีแล้วเนี่ย เบิ่งนะครับ มันห่างเนาะมันห่างเบิ่งลำต้นมันครับเบิ่ง พุ่นล่ะหัวเลยครับพุ่นล่ะลำต้นเทียบกับนิ้วมือผมเนาะครับ หัวใหญ่เนาะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ตัดไปหลายๆที่มันหนาแล้วจังซี่เนาะ เบิ่ง อ่ะ โอ้ พอเป็นพอท่อนพันธุ์แล้วนะครับ เดี๋ยววันคันว่าเสาร์นี้ก็คันว่า เสาร์อาทิตย์นี้ก็เป็นเสาร์อาทิตย์หน้านะครับมีพี่ เรามาจากทางอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นเรา สิเอาไปปลูกสองไร่นะครับ ก็สิแนะนำเราปลูกมาโต้งมาเต้งไปเพื่อประหยัดท่อนพันธุ์นะครับอย่าไปซีเรียสแต่ว่าเรา เราก็เป็นลูกค้าประจำในการซื้อหญ้าของผมนะครับอ่าผมแถมอย่างเดียวนะครับบ่ได้ซีเรียสนะครับหญ้าพอตัดแล้วนะครับอันที่ผมย่างลงมาเบิ่งนี่คือย่างลงมา เบิ่งว่ารถมันสิลงตัดได้บ่ซั่นนี่ดินมันล่มบ่นะ ความหมายคันดินบ่ล่มก็คือรถตัดได้นี่ หม้องนี่หนาตึบแล้วนะครับเนี่ย กำลังพอดีเลยครับเนี่ยเสาร์อาทิตย์นี่คันว่าซั่นสิปลูกให้แล้วเลยนะครับสองแปลงอะ นำให้มันแล้วรถ บ่ต้องลีลานะครับนี่ นี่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 หม้องที่มัน ที่ผมว่าเนาะมันเป็นหญ้าเป็นหญ้ามันมาเลแท้บ่นี่แหมเบิ่งนะครับเบิ่งเทียบกับมือผมเด้อพุ่น คือว่ามันเป็นหญ้ากลายพันธุ์ ลำใหญ่คัก ที่จริงมันแม่นอยู่นะครับมันห่าง อ่าเห็นบ่มันห่างเดี๋ยวมันก็เต็มครอบคลุมพื้นที่นะครับอืมบ่ต้องไปซีเรียสว่าอุ้ย มันสิ หนายามใดจั่งซี้เนาะครับเรา บ่ได้ปลูกแบบรอบแรกตัดเลยเนาะครับเพราะว่า แปลงนี้สองไร่เราลง ท่อนพันธุ์ไป หกสามสามพันเงินเนาะครับ กิโลละห้าบาทลง ลงเงินปลูกไปสามพันเงินเนาะ นี่ห้อยพี่ชายมาตัดไปให้งัวกินนะครับ ของหันนี่เนาะเนี่ย พอมันเกิดกันเนี่ยมาโต้งมาเต้งเด้ แต่ว่าบัดที่นี่ หลังจากนั้นมันสิแทงยอดขึ้นมาเองนะครับเนี่ย ตัดไปบางคนก็โอ้มันเป็นตายาวบ่ล่ะมั้ง บ่ทันได้ใส่ฝุ่นจักเที่ยเนาะครับฝุ่นนี่คือปุ๋ยคอกเนาะครับ ฝุ่นภาษาอีสานบ่ทันได้ใส่ฝุ่นเนาะครับ ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่จั่งซั้นนะครับแต่ว่าใส่ปุ๋ยเคมีแล้วนะครับปุ๋ยเนาะครับ ฝุ่นบ่เคยใส่จักเที่ยเนาะนี่ นี่ สิมาเปรียบเทียบหม้องนี้นะครับเนี่ยหม้องนี้นี่เป็นอาจสิเป็นดินบ่ดีเนาะ อาจสิได้เอาฝุ่น ลงนำแล้วก็มันเป็นหม้องน้ำขังเนาะหม้องนี้เป็นระบายน้ำบ่ค่อยดีปานใดนี่ สู้กับหญ้าอิหยังบุนี่ นี่หญ้าน้อยๆนี่สู้กันเด้อครับเนี่ย เดี๋ยวว่าผู้ใดสิชนะเด้อ มาถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะครับ แต่หม้องอื่นคันมันคุมได้แล้วก็คือโอเคเลยนะครับนี่ กำลังแตกดอกนะครับ เมล็ดนี่ครับเมล็ด แต่ก็บ่รู้ว่าปลูกได้บ่ได้นะ สวยงามนะครับเนี่ย สวยงามตามท้องร่องนะครับ บรรยากาศตอนแรกนะครับหลังหวยออกผู้ใดตึกหวยตึกเบอร์ก็ยินดีนำนะครับผู้ใดบ่ตึกก็มาชมแปลงหญ้านำกันสำหรับผู้ที่อยากได้ก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ผู้ใดที่อยากได้ไปปลูกเนาะครับ ผมสิพิจารณาแบ่งปันเนาะครับเพราะว่า ผมต้องปลูกของผมแล้วซะก่อนเนาะ ค่อยสิแบ่งให้ผู้อื่นเนาะ ของเจ้าของบ่แล้วแบ่งให้ผู้อื่นก็บ่แม่นแล้วนะ นี่ครับ เพียหญ้ามันยาวเร็วเด้ครับเหลือแต่มันสิล้มเด้ครับเนี่ย นี่ละ เสาร์อาทิตย์นี้ก็สิเป็นนี่แหละเนี่ย แต่ว่าน้ำนี่โอ้มัน ลงได้บ่บุรถนี่มัน ซุ่มมาโคตรครับ เนี่ย ซุ่มนะครับ ดินก็น่าจะอีก สี่ห้ามื้อพู้นแหล้วเนี่ยค่อยสิ ลงได้ล้อรถนี่ต้องไปเปลี่ยนล้อเป็น ต้องหายางในรถมาครอบล้อไว้บ่ตีนตะขาบ นะครับมันลงอย่างเดียวเด้ นี่นะครับพาชมบรรยากาศแปลงหญ้านะครับ ฟังที่ยางลงไปบ่ได้ก็คือมันจืดน้ำนะครับเราสูบน้ำใส่สระหลายแล้วมันก็ซึมออกมาข้างนอกแล้วนี่ แปลง หม้องที่ห่างๆสิเดี๋ยวเราสิหา ปรับปรุงดินโดยการเอา ฝุ่นขี้วัวฝุ่นนะครับ ปิดเทอมนี่เนาะครับปิดเทอมนะครับปิดเทอมช่วงเดือนเมษานะครับ มีนาเมษาพฤษภาเนี่ยนะครับปิดเทอม เราก็สิทำการขนฝุ่นออกมาจากคอกงัว เราสิมีเวลานะครับ เป็นหยังเราคือบ่เฮ็ดหลังเลิกเรียนเด้อครับเพราะว่าเรา เอาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นนะครับหนึ่งคือพักผ่อนนะครับสองก็คือเลาะถ่ายคลิปนี่แหละครับ อ่าให้มีเวลาหลายๆก่อนนะครับ แล้วก็หา เครื่องทุ่นแรงกันนะ อันดับแรกคือเครื่องทุ่นแรงนะครับ ให้คิดหาวิธีการทุ่นแรงที่ สินำงัวเอ้ยสินำขี้งัวออกมาจากคอกก่อนนะครับต้องหาเครื่องทุ่นแรงซะก่อน ว่าสิเฮ็ดแบบใดนะครับ โอเคครับพาชมแปลงหญ้าในสองไร่ก่อนนะครับเป็นแปลงท่อนพันธุ์สำหรับผู้ที่สนใจก็ลอง ทักสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็อาจจะเหลือแบ่งนะครับเหลือแบ่ง สามบาทนะครับเอาเลยครับสามบาทสามบาท กิโลละสามบาทมาเอารถครับม้วนให้เป็นก้อนอย่างดีพุ่นละนี่สำนีติดดีนะครับเนี่ย ผมปลูกแล้วนะครับการันตีปลูกแล้วแต่ว่าต้องปลูกแบบมีน้ำน้ำเลยครับเนี่ย เหมาะสำหรับคนที่ปลูกแบบมีน้ำนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งหญ้าช่วงนี้ก็บ่หนักนะครับเหมาะสำหรับการปลูกนะครับ ก็ว่าร้อยกิโลนี่แบกเซ่พุ่นละครับ หญ้าร้อยกิโลนี่แบกเซ่เลยครับเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผมสวัสดีครับ